มาบอกดวงชาววันศุกร์ค่ะ สัปดาห์ที่ 4 ของเดือนมิถุนายน 2565 ชาววันศุกร์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Tower ไพ่ตึกพังหรือว่าหอคอยบาเบล ไพ่ชุดหลักหมายเลขที่ 16 นะคะ ความหมายมี2ด้านค่ะ ด้านดีก่อนนะคะ เป็นช่วงที่คุณกำลังบางคนอาจจะสร้างบ้าน ปรับปรุงบ้าน ต่อเติมอาคารสถานที่ ทุบสิ่งเก่าๆทิ้งไปเพื่อจะสร้างขึ้นมาใหม่ อีกความหมายด้านไม่ค่อยดี ระวังอารมณ์โกรธแบบควบคุมไม่ได้นะคะ หรือมีการเกิดอุบัติเหตุเล็กๆไปหาใหญ่ เป็นช่วงเฝ้าระวังใน 7 วันนี้ค่ะ ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพชาววันศุกร์มี2อย่างให้ระวัง อย่างแรกด้านอารมณ์ คุณอาจจะโกรธ จนไม่สบาย โกรธจนเครียด หรือว่าบางคนก็มีความดันร้อนใน เพราะอารมณ์ และก็อีกอย่างระวังอุบัติเหตุนะคะ ไม่ควรประมาทเมื่อต้องเดินทาง ทั้งที่เราขับหรือเราไม่ได้ขับก็ขอให้ระวัง ส่วนการงานชาววันศุกร์เป็นช่วงต้องระวังปัญหาที่เกิดแบบกระทันหัน อาจมีปัญหาจากคำพูด การสื่อสารเข้าใจผิดเพราะใช้อารมณ์ ความใจร้อน เป็นช่วงต้องใช้สติ ให้ใจเย็นๆนะคะ ค่อยปรับอารมณ์ ปรับตัว ปรับใจในช่วง 7 วันนี้เรื่องงาน งานเด่นจะเป็นงานทหาร ตำรวจ วิศวกร ช่างซ่อม งานประกันชีวิต งานเกี่ยวกับโรงพยาบาล หน่วยกู้ภัย หมอแพทย์ ด้านศัลยกรรมนะคะ ส่วนการเงินชาววันศุกร์ เป็นช่วงมีรายจ่ายทั้งจ่ายจรและก็จ่ายประจำ จ่ายกระทันหันปุบปับในสัปดาห์ การลงทุนก็อาจจะขาดทุนนะคะ งดการเสี่ยงใน 7 วันนี้ การจ่ายนะมีรายจ่ายมากค่ะ แต่คุณก็มีจ่ายนะคะ ไม่ติดขัดเรื่องจ่าย ส่วนความรักชาววันศุกร์ค่ะ คนโสดคนม่ายอารมณ์ร้อน คำพูดไม่ดี จะทำให้ความสัมพันธ์จบ เลิกราอย่างเจ็บปวดด้วยนะคะ ส่วนคนครองคู่ อาจมีความอึดอัดใจหรือจะมีเหตุให้แยกจากกันชั่วคราว อาจจะเดินทางไกลอย่างนี้ค่ะ หรือถ้าอยู่ก็ให้ระวังอารมณ์การทะเลาะโต้เถียงกัน เพราะเข้าใจผิดหรือฟังไม่ชัดเจน อย่างนี้ค่ะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจสำหรับทุกๆคนนะคะ เป็นช่วงที่หลายคน มีปัญหา มาปรึกษาแม่หมอเนาะแม่หมอทำงานรับปรึกษา ผ่านไพ่ยิปซีแม่หมอก็ขอให้ทุกคนสร้างพลังใจ หรือสร้างกำลังใจนะเองเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็ เราทำได้ค่ะ ถึงแม้เราไม่ได้ กำลังใจจากใครเราก็สร้างขึ้นมาเองได้นะคะดีกว่าเราไปหมด พลังหรือดิ่ง ไปกับความทุกข์ เอาแต่ท้อแท้ซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยค่ะ เสียเวลากับความทุกข์ไม่ใช่สิ่งดีนะคะ การสร้างกำลังใจด้วยตัวเองให้นึกถึงคนที่เรารัก และก็คนที่รักเรามากๆคนในครอบครัว พ่อแม่ลูกญาติพี่น้อง หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเรานะคะ เราอย่าไปเสียเวลากับความทุกข์ เหนื่อยก็พักค่ะทำงาน แล้วก็ทำให้เราสดชื่นได้ค่ะ บางคนก็อาจจะฟังธรรมะอยู่กับความเป็นจริงธรรมะคือความจริงที่เป็นจริง ชีวิตนะมีขึ้นมีลงมีสุขมีทุกข์เป็นธรรมดาค่ะ อย่าลืมสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะ อย่าเสียเวลากับความทุกข์ ขอขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ